การเข้มแข็งเนี่ยคือมันอยู่ที่ใจสมองคิดนะสมองมีหน้าที่คิด ใจมีหน้าที่สู้อันนี้สำคัญการเข้มแข็งเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเวลาคุณเจอปัญหาหรือว่าเวลาคุณเจออะไรที่มันไม่โอเคเนี่ยคุณเข้มแข็งขนาดไหนนะครับใจมันเข้มแข็งได้ขนาดไหนคือใจคุณสู้ได้ขนาดไหนนี่แหละสำคัญถ้าใจสู้นะทุกอย่างมันจบคนใจสู้เนี่ยจบเลยหมายความว่าไม่ว่าคุณจะเจออะไรก็ตามแต่ที่มันกระทบกระทั่งจิตใจคุณหรือว่าทำให้คุณรู้สึกไม่ดีแล้วมาเนี่ยถ้าคุณรีบแบบฟื้นตัวได้ไวคุณก็จะมีแรงในการที่จะกลับมาสู้ต่อถ้าคุณไม่สู้เลยคุณแพ้ 100% สมมติแข่งไปแล้วปุ๊บเนี่ยคุณอ่อนแอใช่ป่ะคุณไม่เข้มแข็งใช่ป่ะถ้าคุณไม่สู้ต่อคุณแพ้ 100% แต่ถ้าคุณสู้ต่อคุณอาจจะกลับมาชนะแต่ถ้าแพ้อีกใจคุณยังเข้มแข็งอยู่คุณก็สู้ต่อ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  สักวันหนึ่งมันก็ชนะ อาจจะชนะหรือไม่ก็ใกล้เคียงก็ชนะแต่อย่างน้อยชีวิตคุณดีกว่าเดิมแน่นอนอาจจะไม่ดีขึ้นมากแต่ดีกว่าเดิมแน่นอนนี่ผมรับประกัน นะครับอย่างที่ผมบอกแหละอาจจะไม่รวยครับแต่ไม่จน ดังนั้นเนี่ยไอ้ความเข้มแข็งเนี่ยมันสามารถใช้ได้กับทุกเรื่องนะถามว่าเข้มแข็งแล้วมีสิทธิ์อ่อนแอได้ไหมมีสิทธิ์ได้ครับมีสิทธิ์อ่อนแอทุกคนมีสิทธิ์อ่อนแอได้หมดแหละเอาจริงๆตัวผมเองยังอ่อนแอเลยแต่ว่าอย่าให้ความอ่อนแอตรงนั้นเนี่ยมาทำลายความตั้งใจของเรา เราต้องมีความตั้งใจของเราอันดับหนึ่งเนี่ยตั้งไว้ในใจละมึงตั้งใจทำอะไรล่ะอย่าให้ความอ่อนแอตรงนั้นนะมาทำลาย ตรงนั้นมาทำลายความรู้สึกของเรานะครับเข้มแข็งไว้นะครับคุณทุกคนมีความอ่อนแอได้เสมออยู่แล้ว 100% อ่ะทุกคนมีมุมอ่อนแอหมดแต่ว่าคุณแค่ระบายมันออกไปไว้คุณแค่พูดออกไปว่าเพื่อนสนิทคุณก็ได้พ่อแม่คุณก็ได้คุณก็เล่าไปดิผมเองก็เล่าเรื่องอ่อนแอผมก็เล่าให้พ่อแม่ผมฟังเล่าให้แฟนผมฟังเล่าให้ใครผมฟังผมก็เล่าพอเล่าเสร็จปุ๊บ สบายใจ ใช่ไหมมันได้ระบายออกไปอ่ะมันต้องระบายออกไปอ่ะพอระบายเสร็จปุ๊บอะไรต่อ มันก็ขึ้นอยู่ว่าคุณจะจมอยู่กับตรงนั้นหรือคุณว่าคุณจะกลับมาสู้ต่อนะครับผมเองก็เลือกที่จะสู้ต่อ แล้วก็ อย่างที่เห็นนะครับก็คือก็ต้องเข้มแข็งนะครับ